ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรจากจากราศีเมษเข้าสู่ราศี พฤษภ นับถอยหลังไปเลยนะครับเนี่ยในวันที่ สิบเก้า มิถุนาไปจนถึงประมาณ สิบสี่ กรกฎาคมไปหนึ่งเดือนโดยประมาณนะครับนะในช่วงจังหวะสั้นๆนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับนะจะได้ลาภปาก ได้ของมีค่า ได้สิ่งที่ดี นะครับมีโอกาสที่ดีเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีคนมาชอบมีคนมาตามจีบถ้าเป็นผู้หญิงก็มีตัวเลือก นะหรือว่าจะเนื้อหอมกับผู้พบเห็นหรือไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันก็ตามนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณจะมีโอกาสที่จะ มีโชคบางอย่างนะครับจากคนในครอบครัวหรือจะถูกช่วยเหลือสนับสนุนให้คำปรึกษา บางอย่างจากคนในครอบครัวจะมีคนในครอบครัวบางคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือหรือให้ลาภผลให้ผลประโยชน์ ให้งานให้เงินให้การช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างถ้าคุณขอความช่วยเหลือต่างๆจากใครช่วงนี้คุณจะได้ลาภผลต่างๆเข้ามา จะถูกเกื้อกูลจะถูกผลักดันจะถูกสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับนะจะมีโอกาสที่จะได้ มันแปลว่าจะมีโชคจากผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับจะได้คำปรึกษาได้การช่วยเหลือหรือให้การสนับสนุนในสิ่งต่างๆนะบางท่านจะมีโชคจากบ้านจากรถนะครับบางท่านจะได้ หลักทรัพย์เข้ามาหรือว่ามีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะครับหรือว่ามันจะแปลว่าคุณจะได้ไปนอนที่อื่นก็ได้นะครับหรือว่า มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้จะเกิดช่องทางรายได้เสริมหรือว่ามันรวมไปถึงว่าผลประโยชน์ต่างๆถ้าคุณจะทำมันมันจะตกเข้ามาสู่ตัวคุณ นะครับดาวพระอังคารจะโคจรย้ายเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับดาวอังคารเป็นดาวการงานถูกขนาบหน้าหลังมีดาวศุกร์อยู่ข้างหน้าดาวพฤหัสอยู่ข้างหลังนะครับแนบชิดสนิทใกล้ การงานจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือตกงานจะได้งานทันที นะครับนะจะมีโอกาสที่ดีทางการงานนะครับถ้าไม่มีงานหางานไม่ได้ถ้าไปก่อกิจกรรมใดๆเนี่ยมันจะมีความสำเร็จมันท่านจะมีงานมากขึ้นมีงานเหนื่อยขึ้นมีงานหนักขึ้น เหมาะนำเทคโนโลยีมาเกี่ยวกับงานท่านใดที่ทำงานหรือใช้เทคโนโลยีทำงานเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็จะดีหน่อยนะครับคือดาวบอกว่าคุณควรใช้เทคโนโลยีทำงานเปลี่ยนระบบงานเปลี่ยนกระบวนการทำงานนะครับต่อยอดงานต่อยอดสายอาชีพนะครับบางท่านจะได้ย้ายที่นั่งย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานนะครับปรับเปลี่ยนโต๊ะที่ทำงาน นะก็เกิดขึ้นได้ อาจจะแปลว่าก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่สินค้าใหม่แนวทางการทำงานใหม่ๆ ได้หน้าที่ใหม่ๆเข้ามารับผิดชอบได้แผนการใหม่ นะครับมีการรื้อระบบบางอย่างใหม่ๆทางการงานนะครับหรือมีจุดเริ่มต้นใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์งาน ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีกรกฎที่ทำงานต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ทำงานที่แบบว่าอยู่ไม่ติดที่ แบบเดินทางโยกย้ายบ่อยๆทำงานที่เสี่ยงๆตำรวจทหารอย่างเงี้ยช่วงนี้มันจะดีมากนะนะครับแต่ว่าในดาวเนี่ยมันมุมมันให้แบบว่าจะมีโชคเกิดขึ้น จะได้ลาภจากคนในครอบครัวเช่นอยู่ดีเขามาเลี้ยงข้าวหรือเขาเอาเงินมาให้คุณหรือเขาซื้อของฝากมาให้ นะครับหรือว่าได้ลาภปากนะจะมาลักษณะนี้แต่ว่า อยู่ในวงการใดก็ตามนะดาวเนี่ยมันเด่นว่าช่วงนี้การงานน่าจะขยับไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็บางท่านจะไปยุ่งเกี่ยวกับงานออนไลน์ หรือว่าท่านใดที่ทำงานไกลบ้านอย่างเงี้ยเกิดสิ่งที่ดีนะครับ ดาวบอกว่าถ้าทำงานธุรกิจส่วนตัวจะได้ลูกค้ารายใหญ่ จะได้ลูกค้ารายใหญ่จะมีลูกค้าจำนวนมากหรือท่านใดที่ทำงานธุรกิจเป็นงานประจำก็ได้แล้วมีการติดต่อกับลูกค้าเนี่ยพูดคุยหน่อยๆจะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาลูกค้าที่แบบมี power เยอะๆนะมีกำลังซื้อเยอะๆนะครับได้ลูกค้ารายใหญ่ได้งานใหญ่มีงานจำนวนมากมาให้ได้ทำก็ได้ช่วงนี้งานจะมากขึ้นคุณจะขยันทำงานมากขึ้นไม่ว่าคุณจะขยันไม่ขยันก็ตามคุณจะมีเหตุการณ์ให้ขยันมากขึ้นช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมกับพวกพ่อไม้ หรือคนที่ผัวเผลอเมียเผลอแล้วเจอกัน นะครับแล้วก็มันจะแปลอีกหนึ่งว่าช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้เป็นคนผ่านการมีคู่ยังพอรับได้แต่ว่าถ้ามาสดๆจริงเนี่ยคุณระวังนะ เขาจะมีคนอื่นแล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัวแน่นอนนะครับนะในดวงดาวเนี่ยนะครับถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยจะคุณสังเกตคุณนะคุณจะมีกิจกรรมมากขึ้นคุณจะมีเหตุการณ์ให้คุณมี activity ต่างๆในชีวิตต้องขยับกล้ามเนื้อขยับร่างกายมากขึ้นเช่นอยู่ดีๆได้ถางป่าถางต้นไม้หรือขุดต้นไม้หรือยกของหนักหรือมันมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้กล้ามเนื้อมากกว่าที่ผ่านๆมา มันอาจจะแปลว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้เตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำแมวข่วนขีดข่วน กล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าไออิทธิพลของดาวพระศุกร์เนี่ย นะที่โยกกับดาวพฤหัสเนี่ยผมจะให้น้ำหนักว่าช่วงนี้จะเนื้อหอมกับผู้ใหญ่มาก นะครับอาจจะมีเสน่ห์แรงนะครับนะท่านใดที่โสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาแน่นอนนะครับดึงดูดหรือที่คุณจะยุ่งไม่ยุ่งแต่ทุนระวังมีปัญหามีปากเสียงกับคนที่ใกล้ตัวคนที่สุดเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นญาติสนิทหรือเพื่อนบ้านนะบางคนเนี่ยที่จะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาสู่คุณนะครับแต่ในเรื่องของดาวศุกร์ที่ยกเนี่ยการเงินคุณก็น่าจะมีสภาพที่ มีการโฟตัวไปในทางที่ดีได้นะครับแล้วก็ มันแปลว่าได้ลาภบางอย่างนะ เข้ามานะครับได้ลาภบางอย่างเข้ามาด้วย นะครับแล้วก็ในดวงเนี่ย มันอาจจะแปลว่าจะมีคนมาสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณหรือท่านใดที่มีรายได้จากธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันจะทำเงินได้มากขึ้นแต่ว่าในดวงในช่วงนี้รายจ่ายจะมากขึ้นคือมันมันมันเป็นลักษณะที่ว่าแบบได้มาแบบมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงเป็นรายจ่ายเก่าๆก็ได้เป็นรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงก็ได้รายจ่ายแบบนึกไม่ถึงก็ได้นะครับหรือว่ามีการใช้เงินบางอย่างไปแบบลับๆไม่เปิดเผยหรือเป็นใช้แบบคุณไม่ได้บอกแฟนคุณไม่ได้บอกแม่คุณไม่ได้บอกครอบครัวคุณอย่างเงี้ยมันมีการใช้เงินอะไรบางอย่างออกไปแบบลับๆไม่เปิดเผย หรือมันแปลว่าคุณจะได้เงินแบบบางอย่างจากใครบางคนแบบลับๆหรือมีการท่านใดที่รอการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันทางการเงินหรือธนาคารอย่างเงี้ยได้นะครับช่วงนี้ระวังนะครับ เรื่องเอกสารจะผิดพลาดหรือการนัดหมายกับใครบางคนจะเลื่อนนะครับต้องระวังเงื่อนไขสัญญาเอกสารแต่ว่าถ้าหลังวันที่ยี่สิบหกไปเนี่ย น่าจะดีนะครับแต่ว่าเอาง่ายคือช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ลักษณะนี้งานน่าจะขยับ นะครับบางท่านจะเกิดช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้พิเศษเลย หากคุณลองมองย้อนกลับไปในอดีต จะเห็นว่าวิถีครรลองของชีวิตจะมีช่วงขึ้นและช่วงตก ชีวิตเปรียบประดุจเหมือนกับดวงอาทิตย์มีขึ้นมีตก แต่การตกลงของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันบางคนก็ตก หลายปีนะครับบางคนก็ตกแป๊บเดียวนะครับก็ทะยานขึ้นมาใหม่ได้ บางคนก็ตกแล้วก็ตกเลยนะครับนี่คือพื้นฐานแห่งดวงชะตาของคนมันแตกต่างกันรากเหง้าของดวงชะตามันแตกต่างกัน นะครับก็เลยโบราณก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ายันนะครับยันเสริมดวงชะตาเฉพาะบุคคล นะครับที่เห็นข้างๆนี้นะครับ นะนี่คือยันโบราณนะครับนี่เขาเรียกว่ายันนวคุณ เก้ามหายันนะครับเป็นยันที่ใช้พุทธคุณ มาโอบอุ้มดวงชะตา ของเราไว้ นะครับแบบโบราณนะครับเป็นยันโบราณทั้งหมดนะในนี้นะครับ หมายถึงว่าเอาดวงชะตาของเราเนี่ยนะครับมาผูกหลักคำนวณตามหลักดวงดาวสมผุดองศาดาวนะครับขณะเกิดนะครับนะในช่วงวันเดือนปีเกิดนะครับเป็นตัวแทนของบุญและกันและกรรมของเรานะครับแล้วก็มันจะมีดวงชนสาของเรานะครับแล้วก็นำพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาล้อมรอบซึ่งเป็นอักขระยันต์ อักขระยันต์ตรงนี้เป็นสายพุทธคุณซึ่งเป็นอักขระยันต์สายพุทธคุณจะเป็นตัวย่อที่มาจากพุทธศาสนาหรือจากหลักธรรมทั้งหมดนะครับนะซึ่งมี ความขลังมากเลยนะครับนะยันที่เห็นตรงนี้จะมีวิธีการลงมีพิธีการลง ไม่ใช่ยันทั่วไปนะ นะครับเป็นยันเฉพาะดวงชะตาของเรานะครับยันนี้นะครับเวลาเราจะลงดวงเนี่ยเราก็ต้องหาฤกษ์ชั้นสูงจากวิชาโหราศาสตร์ไม่ใช่ฤกษ์ทั่วไปนะนะครับ นะก็ต้องหาฤกษ์ที่ต้องสโลกกับวันเดือนปีเกิดหรือที่ดีกว่าดวงเราแล้วบรรจุดวงชะตาของเราหาเวลาดีถีนาทีเวลาเราสร้างหลักดวงเมืองเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนเมืองหน้าดานหรือสร้างเมืองสร้างเมืองหลวงในสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเขาจะเชื่อเรื่องวันเดือนปีเวลานาทีนะครับว่าชีวิตจะรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองเมืองนี้จะรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองดวงชะตาของเราเช่นกันเวลา ที่จะทำยันก็ต้องหาฤกษ์ที่ดีที่เป็นมงคลต่อดวงเรานะครับนะยันถึงจะขลังฉะนั้นแล้วเนี่ย ยันเนี้ยนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยนะครับทักไลน์ไปที่ไลน์ worayano worayano หนึ่ง worayano สอง